สวัสดีครับผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Arena Breakout ตอนนี้คุณอยู่กับช่องริวเกมเมอร์อีสปอร์ตนะครับ ตอนนี้ผมจะเล่นให้ผู้ชมดู ตอนนี้น่าจะ EP ที่ 4 น่าจะใช่ โอเค เราจะแต่งตัวเป็น ขอ <coughs> แต่งชุดแบบเท่ๆก่อน ชุดเกราะ หมวก หูฟัง ปืน ไม่เอาดีกว่า ขอแบบแต่งชุดแบบนี้ดีกว่า ชุดแบบไหนไม่รู้ หาก่อน <coughs> มันจะออกได้ไหมกันแน่ ชุดเกราะนี้วางก่อน วางยังไงวะ เอาแบบนี้ ใส่เกงหูฟัง หูฟังแบบกากๆก่อน ตอนนี้จะเอาสไนเปอร์ สไนเปอร์เลยดิ นี่ไง สไนเปอร์นี่เลย โอ้โห จะ โอ้ย แมงวันเนี่ย เอานี่วางตรงไหนดีอะ แบบหมวกเล็กๆน้อยๆแล้วกัน หมวกแบบนี้แล้ว เอาชุดเกราะไหมล่ะ ลืมไปเลย ชุดเกราะต้องมี ชุดเกราะแบบนี้ ฟังเอาแล้ว หมวกแบบนี้ หมวก เอานี่ออกก่อน ขายแป๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ วิธีขาย <coughs> เดี๋ยว สลิด เสียงแหบ <coughs> โอเค วิธีขายกระสุน วิธีขายของ ก็คือเอากดตรงนี้ นี่ไง กดที่รูปอะไรก็ได้ นี่ตัวอย่างนะ กดขาย ไม่ใช่ กดที่รูป กดที่รูป จากนั้นกดที่ <laughs> ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่า กดไปที่รูปเข็น รูปเข็น รูป ไม่ใช่ รูปเข็น รถเข็นนั่นแหละ รถเข็น กดไปที่รถเข็น จากนั้นกดให้สายข่าว ขายให้สายข่าว หรือประกาศขายในตลาดแล้วได้อีก 700 ครั้งในสัปดาห์นี้ ผมก็จะขายแบบนี้เพื่อรวดไว โอเค ได้แล้ว ง่ายไหมผู้ชม ถ้าง่ายกด 1 ถ้าไม่ง่ายกด 2 นะครับ ก็จะซื้อกระสุนประมาณนี้ เพราะว่าจะลุยไง ลุยด่านใช่ 4 ปึ๊บ ปึ๊บ วิธีซื้อ ตรงนี้เหมือนเดิม จะเอามือสไนเปอร์เลย ใช่ มือสไนเปอร์ ปึ๊บ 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 แบบนี้ โอเค เสร็จแล้ว ขายกระสุนเหมือนเดิม แต่แล้วจะเอากระสุนใส่ยังไง นี่ไง ก็เหมือนเดิม เสร็จแล้ว ต้องมีปืนกลที่หนึ่ง เออ ปืนกลที่หนึ่งเลย จะเอาลูกซองไหมล่ะ <coughs> คิดก่อน เอาแค่นี้แล้วกัน โอเค ได้มาแล้ว เตรียมอาหารให้พร้อม โอเค จะไม่เล่นโหมดธรรมดานะ เล่นโหมดปฏิบัติการคุ้มกัน ปฏิบัติการคุ้มกัน โหมดอะไรกันแน่วะ ปฏิบัติการคุ้มกัน เอาดีกว่า โอเค จะเอาแล้ว โน ไม่เอานะ ไม่เอานะ กวนนะ ไม่ให้เราเล่นคนเดียวอะ เออ เอาสถานีโทรทัศน์เลยนี่นะ ฮะ แน่ใจนะ เอ้า เกมนี้ จัดอันดับไม่มีคะแนน ไม่มีคะแนนเหรอ จะให้คะแนนไหมนะ ไม่มีคะแนน เออ ไม่เป็นไร มันเป็นอะไรวะ อ๋อ เดี๋ยวอันนี้ก็ได้ จะเล่นโหมดคนเดียวไปเลย ต้องสร้างทีม มันต้องสร้างทีมไปด้วย เผื่อจะได้เพื่อนร่วมทีมเข้ามาได้ ถึงก็จะแปลกๆนะ เพราะว่าแหบไง แหบนิดนึงเฉยๆ เล่นปฏิบัติการคุ้มกันในไร่ แค่ไอเฉยๆ เมื่อกี้ผมไอนะครับ ไม่ต้องเป็นไร ไม่ต้องกังวลผม ผมไอจริงๆ เพราะว่ากินน้ำเย็นมา อะไรแบบนี้ เฮ้ย กำลังมา มาหรือยังวะ กำลังจับคู่ เวลาเท่าไหร่วะ โอ้โห ฮะ ถึง 50 แล้ว 51 52 ใกล้มาหรือยังวะ รอนานแล้วเนี่ย โอ้ ทำอะไรกันวะ จะเริ่มได้หรือยัง รอก่อนผู้ชม โอเคยังไม่มา เกม Arena Breakout เป็นเกมแนว FPS สุดสมจริง โอเคมาแล้ว โอ้โห มาแต่ผู้หญิง เราเป็นผู้ชาย เขาน่าจะเก่ง เราเล่นโหมดอะไรกันเนี่ยวะ เขาเปลี่ยนโหมด บังคับให้เราเล่น เรามีไม่ใช่เราเป็นมือ sniper ไงโอ้โห มือ sniper แต่เพื่อนมีปืนเฟลเลยเนี่ยเมื่อกี้ เกม Arena Breakout เป็นเกมแนว FPS Article เป็นเกมนะฟาร์มของสุดสมจริง มีแผนที่ให้เลือกมากมาย สมจริงยังไง ระดับ S ระดับ Engine เลยเพราะว่าสวยมากๆ เหมือนในชีวิตจริง จนแยกไม่ออกว่า นี่คือเกมหรือในชีวิตจริงกันแน่ จนแทบแยกไม่ออกเลย นี่คือเกมหรือชีวิตจริงกันแน่ เพราะว่ามีการหิวน้ำมีการเติมกระสุนมีการอะไรหลายแบบเหมือนสมจริงกันเป๊ะอะไรแบบนี้ ผู้ชมเข้าใจหรือยัง มันไม่ใช่มันเกม Arena Breakout ไม่ใช่เกม Battle Royale นะ มันเป็นเกมแนวฟาร์มของ <laughs> อะไรวะเนี่ย ถ้าเราฟาร์มของได้นะ ต้องกำจัดผู้เล่นคนอื่น ก็จะได้ของมา เอาได้ของมาแล้ว ก็ได้ของมาแล้วต้องหาหลบหนี ถ้าเราหลบหนีได้แล้วก็เอาไปขาย ก็เอาของไปขายที่ฟาร์มมาอะไรแบบนี้ ง่ายไหมผู้ชม โอเคเล่นหมดอะไรกันแน่วะ สงสัยวะใช้กระสุน กระสุนเราเจาะเกาะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยยิงกันแล้วอ่ะ บอทหรือเปล่าอะไรอ่ะใครยิงอ่ะเมื่อกี้ใครยิงอ่ะบอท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 หรืออะไรวะ ขี่เข้าไปแล้ว ไป let's go กินยาให้พร้อม กินยาจึ๊บจึ๊บจึ๊บไปแล้ว เหลือครึ่งเดียวเหรอ เติมกระสุนดิ เสียงอะไรวะ เสียงปืนเหรอ เอานี่มาวางตรงนี้ปึ๊บ โอเค กี่โมงแล้ววะ 16:11โอเคปึ๊บ มาแล้ว ฟาร์มของตรงนี้แป๊บ อย่าให้มีใครเด็ดขาด โอ้มันกระตุกอ่ะ เครื่องเราเนี่ย ไม่ดีเลย ฟาร์มของ เอานี่มาก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นของสองอัน มันถึงสอง ขนาดสองนั่นแหละ เฮ้ย เจอเหมือนกันเลย เอกสาร ไม่ใช่ เราจะเจอของดีหรือเปล่าวะ นี่มาก่อนแล้วกัน เผื่ออาจจะเงินเยอะ แต่เอากล่องเอกสารมาแล้ว ปึ๊บ เอานี่ไปเก็บก่อน มันของเกลือ อันนี้ก็ไม่ใช่ของเกลือนะ ถ้าเป็นของสองขนาดก็จะเอาไปนะครับ เพื่อนอยู่ตรงนี้ก่อนเลยเหรอ ไปไงดีวะ ทางไหนดี ทางนี้แล้วกัน แมกกาซีนเต็ม โอเค ไป let's go หมายเลข 4 อยู่ตรงคอกม้าเหรอเนี่ย โอเค เราเดินมาถึงตรงนี้แล้ว ทะเลสาบอะไรวะ ใช่ไหม ทะเลสาบเทียม <laughs> ผม มันอ่านผิดไหมวะ หรือว่าเราอ่านถูกกันแน่ก็ไม่รู้ เครื่องมือประจำบ้าน ขโมยของ เจอของดีแล้ว นี่ไม่เกี่ยวนะเนี่ย นี่ไม่นับ เออ ไม่นับ จะได้เฉพาะของดี ใช่ อันไหนของดีไหม นี่ไงของดีที่สุด นี่กี่บาท เอากรอบไปด้วยดีกว่า ถ้าเป็นของหนึ่งขนาดก็จะ ถ้าเป็นของหนึ่งขนาดที่ของมีค่าเยอะนิดหน่อย หรือเยอะไปอีก ก็จะเอาไปนะครับ มีใครอยู่จริงไหมเนี่ย ทำไมมาดูเงียบอะ ใครอยู่ตรงนี้ไหมจ๊ะ โอเค รู้เรื่อง ตู้เย็น มีอะไรไหม ไม่มี จะหากับข้าวกินหรือไงวะ จะหาข้าวกินหรือไงวะ ทำไมผมต้องหาในตู้เย็น มีอะไรไหม กี่บาท นี่ อันไหนอ่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจเลย ไปกระเป๋านี้ อะไรวะเนี่ย กระเป๋าอะไรวะ อยู่ไหนวะ ทำไมภาพมัว เพื่อน ไม่รอเราเลย เพื่อนแม่น่ะไม่รอเราเลยวะ ถ้าเราเจอคนจะใช้สไนเปอร์นี่ยิง อยู่ มีใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่เลย ไป จัดการ จัดการอะไรวะ ไป ถอนกำลัง ถอนกำลังได้แค่ 10,000 เอง ใครอยู่ไหมเนี่ย ไม่มี เอาเพื่อนเราตายอยู่ตรงนี้ พื้นที่ส่ง ที่ว่าพื้นที่ส่งสินค้า สนใจเป็นอย่างมาก ขโมยของก่อน ปึ๊บ เจออะไรไหม ของกาก ของเกลือ โอ้ ไปตามหมายเลข 3 กัน อะไรอะ ไปดีกว่า ไม่ต้องสนใจ อาจจะเป็นบอทอะไรก็ได้ ไม่รู้ เครื่องหมาย ทำเครื่องหมายสถานที่ อ๋อ รู้แล้ว เมื่อไปเลยหมายเลข 3 อะไรอ่ะ ใครอ่ะ ไปเถอะเพื่อน โอเค เราถึงตรงนี้แล้ว เราจะเจอกับ นี่ไง คือตรงนี้ หาของแป๊บ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ของอะไรอ่ะ โอ้ 600 เอง เพื่อนเราทำไมตายอ่ะ ผิดปกติว่ะ ตอนนี้หมายเลข 2 อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมว่ะ ว้าว เจอตรงนี้ว่ะ นี่ไง โอ้โห ของ 1,000 ก็ไม่เป็นไร <coughs> แต่จะเอาของนี้ออก จะดักยิงตรงนี้ ยิง ดักยิงตรงนี้แล้วนะ มีใครอยู่ไหมเนี่ย โอ้โห หมายเลข 2 แหม เตรียมกินได้เลย กินยา อมก่อน ฉีดพลังวัคซีนก่อน ฉีดวัคซีน วัคซีนหรือเข็มฉีดยากูรู้ นี่ไง เราจะเพิ่มโหดขึ้น เราจะเพิ่มแข็งแรงขึ้นเลยอะ ถูกกระตุ้น โอเค ไป มีใครอยู่ไหมเนี่ย ตรงนี้ระวังด้วยเด้อ เผื่อจะมีใครดักก็ได้ มีใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่หรอ จะกล้าไปดีไหมเนี่ย ต้องให้เพื่อนตามเรามา
Follow me.
ตามฉันมา
Understood.
เพื่อนไปจริงไหมเนี่ย โอ้โห เริ่มแปลกๆแล้ว ทำไมมันดูแบบเงียบๆอะ เจอคนจะยิงหัวแล้วแหละ ไม่กลัวใครแล้ว ได้ของมาแค่ 10,000 เอง ใช่ ต้องเอา AK มาแล้วนะ ก้มตรงนี้ก่อน โอ้โห ว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> เราอยู่แค่สองคน คนไทยเหมือนกันเลยเรา เห็นแล้ว เป็นหนูท่อเลย เออ หนูท่อ ตรงนี้อาจจะไม่มีคนก็ได้ ต้องย่องแล้ว มีใครอยู่ไหมเนี่ย ฮีโร่ มีใครอยู่ไหม เออ กูว่าน่าจะกลายเป็น มันไม่ใช่กลายเป็นเกมสงครามแล้ว ไม่ใช่กลายเป็นเกมแอคชั่นแล้ว มันกลายเป็นเกมสยองขวัญแล้วนะ มันดูแบบเงียบๆอะ ต้องหาคนแล้ว ตรงนี้ก็ไม่เจอใคร ไปกันต่อ เป็นหนูท่อ หนูท่อเลย ใช่ กินยา เอ้า สองก็ตาย สามารถออกตรงไหนดีวะได้วะ วิ่งเลยละกัน วิ่งให้ถึงทางออก ใช่ เพื่อนตายเพราะอะไรกูไม่รู้ ไปดีกว่าไม่สน จนถึงตรงนี้แล้ว ชิ ต้องรอให้พลังมันเต็มก่อน <coughs> ต้องให้พลังการเดินมันเต็มก่อน นี่ไง ตรงนี้เลย แต่ยังไม่เต็มนะ โอเค ใกล้เต็มแล้ว โอเค ใกล้เต็ม เต็มแล้ว วิ่งกันต่อดิ จะรออะไรล่ะ อาจจะเจอของดีก็ได้นะตรงนี้ เพราะว่าเราเจอของดีตลอดเลยนะตรงนี้ แต่จะเป็นบางคนที่ไม่เจอ โอ้โห มีคนโดน เปิดแล้วล่ะ ไฟฉายสูง นี่อะไรอ่ะ โอ้โห เชือก ไปดิ เงียบด้วย
Oh my God! Wow!
อะไรอ่ะ เอาไปด้วย กล่องเครื่องมือสูงเปล่าวะ
Woo! Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo!
โอ้ ของดีแท้ๆ มักจะเจอของดีจริงๆ นั่นแหละ โอ้ ไม่ทันตั้งตัวเลยก็เจอแล้ว เอาอะไรออกดีวะ เอานี่ดีกว่า เราค้นนี่ยังวะ เออ เราค้นแล้วนี่วะ ลืม เปิดตู้เซฟ เข้ารหัส ก็ไม่เจอ อาจจะมีคนขโมยไปแล้วก็ได้ นี่ก็ โอเค ไปหาทางออกกัน ทางออกก็จะอยู่ตรงนี้เลย โอเค เอ้า โอ้ ต้องออก ออกทางนี้วะ ก็นึกว่าทางนี้เนาะ มีใครอยู่ไหมเนี่ย หรือว่าวิ่งเลย วิ่งเลยดีกว่า <coughs> วิ่งเลยดีกว่า ตบตรงนี้ก่อน เฮ้ย เจอกล่องเก็บของ แฟน อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
Woo! Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo!
ของสี่เหลี่ยม เจอเลย เจอบ่อยว่ะ เก็บ เต็มแล้ว หมายถึงตัวเราจะหนักก่อนนั่นแหละ ตัวเราเนี่ย มีใครอยู่ไหมเนี่ย กินยาให้พร้อม ปึ๊ดปึ๊ด ถ้าเพื่อนตายแล้ว เราก็จะวิ่งหนี ใช่ วิ่งหนีต่อ เดินไปเลย ต้องกินอาหารด้วย กินอาหาร กินน้ำด้วย กินน้ำ โคก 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 อร่อยมากๆ โอเค มีใครอยู่ไหมเนี่ยฮะ จำได้ว่าจะเจอ นี่ไง โอ้โห กองเก็บของอีกแล้ว ช้อน ใครเอาช้อนวะ โอเค ตรงนี้มักจะเจอของดีจริงๆ อ่ะ ได้มูลค่าการค้นหาในการบุกแค่ 39,000 คุ้มไหมเนี่ย ก็ไม่รู้ โอเค จะใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย ขอไปค้นตรงนี้ก่อน เราชอบตรงนี้ ชอบไปแวะนิดหนึ่ง โอ้ กล่องอีก อีกกล่องอีกแล้ว ขโมยกล่อง ลอตเตอรี่ ก็ไปด้วยแล้วกัน เจอของดีไหม ไม่เจอ โอเค แค่นี้ โอเค ไปกันเถอะ หาทางออก เราเช็คตรงนี้ด้วย เผื่อจะมีคนดัก ไม่มีว่ะ โอเค โอ้โห สมบูรณ์แบบ ฉากจบสมบูรณ์แบบ โอเค ชนะแล้ว โอ้โห เพื่อนเราตายได้ไงก็ไม่รู้ What the hell เพื่อนเราไม่เห็นตายเลย ความกี่โมงแล้ววะ 16:27 โอเค
Let's see what kind of loot you've brought back.
โอเค
Supplies looted from secure ops are. If you lose the gear you're equipped with in a raid, they will be found and retrieved on the results screen.
โอ้โห ไม่ให้ไอ้นี่เลยเหรอ เนี่ย โอเค เข้าสู่อีเวนต์ คุณก็จะได้นี่มา ภารกิจอะไรอ่ะ โอ้โห ได้รับทำภารกิจเสร็จแล้ว ปืนเฟา มาได้ไงวะปืนเฟา ปืนเฟามาได้ไงอ่ะปืนเฟา ปืนเฟามาได้ไงกันแน่ก็ไม่รู้ ฮัลโหลไม้เว้ยไม้เว้ย ใช่ไม้เว้ย ต้องลบปืนอันหนึ่งออกแล้วปืนนี้ก็ออก จากนั้นก็เอาปืนนี้มา ปืนเฟาด้วยนะเนี่ยปืนเฟา โอ้โห ว้าว แล้วเราขายจริงไหมเนี่ยเราขายแล้วเขาขาย โอเคแค่นี้ ต้องมีนี่ด้วย <coughs> ได้อะไร สายยงบ่า ฮะสายยงบ่า สายยงบ่าใช่ จะได้อะไร ชุดกอดหน่วยสวัสด ใครจะได้เนาะ ขอหมวกแบบดีๆได้ไหม หมวกแตงโม มันเหมือนหมวกนี้ทำมาจากผ้าเลยอะเหมือนกัน แต่ใครเอาไอ้นี่มาวะ ฮะ ไม่มีใครหรอ ฮะอะไรวะเนี่ย ไอ้นี่ไรบิวเอามาทำไมวะ โอเค ประมาณนี้ ลืมอะไรไปอีกอ๋อ ซื้อนี้ด้วย ที่กันกระสุน มาทำไมวะนี่ เป็นนอไม้เว้ย ชุดเกาะนี้เลเวล3ชุดเกาะเลเวล3เหมือนกัน โอเคเสร็จแล้ว เสร็จไหมเนี่ยขอ ทำนี่ก่อน ก็คือ เอายา ยามาด้วย นี่อะไรไหมเนี่ย เอาอาหารกับน้ำเปล่ามา โอเค ได้มาแล้ว โอเค ได้มาแล้ว แต่ต้องมีนี่ด้วย อะไรอ่ะ ต้องมีนี่ด้วยเหรอ ใช่ ก็คือ ไอ้นี่ ไอ้นี่มาดีกว่า ที่นี่ดีกว่า ไม่เอา มันได้แค่สองเอง ก็ได้ ก็ได้ เลือกอะไรดีวะ อ๋อ แค่นี้ นั่นแหละ ยาดมดีกว่า เอายาดม ใช่ ได้มาแล้ว โอเค จบแล้ว เป็นยังไงครับผู้ชม สนุกไหมครับ ถ้าสนุกเกี่ยวกับคลิปของผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย ให้เป็นกำลังใจกับผมนะครับ สำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย